เหตุด่วนคุณหมอแซมมาแล้ว เจ้าหมีฉันบอกแล้วว่าอย่าเข้าใกล้รังผึ้งถึงน้ำผึ้งจะอร่อยแต่มันก็อันตรายนะ ไม่มีเวลาแล้วฉันต้องพันอุ้งเท้าเธอด้วยผ้าพันแผล เอาล่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรแล้วแต่นายต้องตื่นละมันสายแล้วนะ
ว่าไงนะ
ตื่นได้แล้ว
นี่มันอะไรกัน
ตื่นเดี๋ยวนี้
ฮะ นั่นมันแค่ฝันหรอกเหรอ สูเธอต้องไม่เชื่อแน่ฉันฝันว่าฉันเป็นหมอฉันต้องไปเรียนเป็นแพทย์ด่วนเลย
<laughs> โอ้แซมมี่เธอยังเด็กไปสำหรับโรงเรียนแพทย์นะจ๊ะ
แต่ว่าสูตุ๊กตามีหลายตัวรอการรักษาอยู่นะ พวกเขาน่ารักมาก
คงเป็นฝันที่สนุกมากเลยเอารู้แล้วฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วแซมมี่
ดีใจจังที่ได้ยินคำนั้นไปกันเถอะ
เมื่อเธออยากไปเรียนหมอฉันเลยคิดว่าเราน่าจะสร้างโรงพยาบาลให้เธอกันเธอคิดว่าไงบ้างจ๊ะ
ฉันวาดแบบมาแล้วล่ะนี่ไงล่ะซูลองเช็คดูสิ เราต้องทุบห้องพี่สุชาติทิ้งแต่เพื่อสิ่งนี้ฉันยินดียอมทำ
ไม่ได้นะแซมมี่ฉันหมายถึงเราจะสร้างมันตรงนี้ด้วยวิธีนี้จ้า ทีนี้เราจะมีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองแล้วเจ๋งไหมล่ะ
ว้าวสุดยอดเลยโรงพยาบาลของฉันมาดูข้างในกันเถอะ
เป็นไงบ้างแซมมี่มันดีใช่ไหมมีของในนี้เยอะแยะเลยด้วย
ขอพูดตามตรงนะฉันคิดว่าจะมีมากกว่านี้ซะเอง แล้วเตียงอยู่ที่ไหนเครื่องจักรล่ะแบบนี้วงการแพทย์คงหัวเราะเยาะฉันแน่
เขาบอกว่าการหัวเราะเป็นยาวิเศษไม่ใช่หรอ โอเคก่อนอื่นเราต้องมีส่วนต้อนรับ
เริ่มต้นได้ดีแต่เราจะต้องมีอะไรอีกเยอะแยะแน่ใจนะว่าไม่ต้องทุบห้องพี่สุชาตินะ
ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกแล้วโรงพยาบาลเธอต้องการอะไรอีกล่ะจ๊ะแซมมี่
ขอคิดก่อน รอแป๊บนะรู้แล้ว ฮิฮิ เฮ้จะเอามันไปไหนนะ เราต้องมีห้องเอ็กซเรย์และไอเดียฉันก็ไม่ใช่ของเล่นนะ
แต่เราต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์ใช่ไหม
งั้นก็มาวาดกันเลย นี่ไง ฉันต้องเอาไปให้ซูดู
ขอบใจจ้ะแซมมี่และขาตั้งก็พร้อมแล้วด้วยมันเข้ากันเป๊ะเลย ห้องเอ็กซเรย์ของเรามีอุปกรณ์ครบแล้วแล้วต่อไปละแซมแซมมี่ได้ยินหรือเปล่า
ได้ฉันจะเอาทั้งหมดเลยแล้วจ่ายยังไงเหรอ ใช้บัตรพี่สุชาติก่อนแล้วกัน
คุยกับใครอยู่หรอแล้ว นั่นอะไรนะ ไม่เข้าใจเลยทำไมแซมต้องสั่งของใหม่ด้วยทั้งที่เราทำเองก็ได้
กันนี่เป็นช่องของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ตามต้องการ
โอเคโอเคใจเย็นก่อนก็ได้ <laughs> นี่คือห้องสแกนอัลตราซาวด์เครื่องมือของเราจะต้องดีที่สุด และถัดไปเป็นห้องตรวจสภาพฟันของทันตแพทย์ มีอย่างหนึ่งที่เธอต้องการนะแซม เธอจะต้องชอบแน่ๆ ถ้าเธอจะเป็นคุณหมอ เธอจะต้องมีกระเป๋าเวชภัณฑ์ที่จุของได้ทุกอย่าง
ฉันกำลังจะใช้ชุดเครื่องมือแต่กระเป๋าเวชภัณฑ์ฟังดูดีกว่า ดีที่มันเก็บของได้หลายอย่างเพราะบางครั้งคนไข้ก็จำเป็นต้องใช้ มาทำให้ทุกอย่างสดใสกันเถอะ
ระหว่างที่เธอทาสีอยู่ ฉันจะทำโครงกระเป๋า มันง่ายมากจริงๆนะ
ฉันอาจเหมาะเป็นศิลปินมากกว่าหมอเดี๋ยวฉันเป็นทั้งคู่ก็ได้นี่
นั่นแหละประเด็น เธอจะเป็นอะไรก็ได้ตามต้องการ โอเคมาประกอบกัน
ฮะพูดดังๆหน่อยได้ไหมฉันไม่ได้ยินเลยฮัลโหล
ฉันบอกว่าช่างเถอะกระเป๋าของเธอเสร็จแล้ว
โอ๊ยไม่เห็นต้องตะโกนเลย
อุ๊ยท่าทางหูฟังจะใช้ได้ผลจริงนะ
ว้าวกิ๊บเก๋สุดๆเหมือนเพิ่งส่งตรงมาจากปารีสเลย
ฉันจะเอาของใส่กระเป๋าให้นะ และเราก็พร้อมรักษาคนไข้คนแรกแล้ว
ตื่นเต้นจังฉันรอไม่ไหวแล้วแต่ เฮ้ฉันลืมเปลี่ยนชุด ตอนนี้พร้อมแล้วคนไข้คนแรกอยู่ไหนล่ะ
โอ้มีคนมาเคาะประตูแล้ว
เยี่ยมเลยสงสัยจังว่าจะเป็นใคร
นั่นคุณหมอนี่ วันนี้เธอจะมาเป็นผู้ช่วย เธอจะได้เรียนรู้เรื่องการรักษาที่ดีที่สุดแซมมี่ นี่คนไข้คนแรกของเราสงสัยจังว่าเขาป่วยเป็นอะไร
ดูเหมือนเขาจะปวดฟันนะเราต้องตรวจเขาเดี๋ยวนี้เลย
งั้นแบบนี้เราต้องกรอกข้อมูลสุขภาพของเขาก่อน คุณหมอแซม
เอกสารเรียบร้อยหรือยัง ไหนดูสิ เราต้องเอ็กซเรย์ฟันซี่นั้น
ช่วยมาทางนี้และไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ คุณหมอจะดูแลเธออย่างดี
มันปลอดภัยแน่นะ บางทีทำแล้วเขาอาจจะได้รับพลังวิเศษก็ได้ <laughs> พยาบาลโชว์ผลให้ดูหน่อย
นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ใช่แล้วซี่นี่เอง ไปที่ห้องทันตกรรมด่วนเลย
ผู้ป่วยเตรียมตัวพร้อมผ่าตัดแล้ว ไม่ต้องกังวลนะ คุณหมอจะช่วยเธอเอง
ท่าทางทุกอย่างจะไปได้สวย ทำงานต่อได้
ว้าวรู้สึกดีขึ้นมากเลย ขอบคุณครับทุกคน ลาก่อนครับคุณหมอ บ๊ายบาย
เรียบร้อยพยาบาลสู่เก่งมาก
ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ
เดี๋ยวเขาจ่ายเงินหรือยังเอ๊ะกลับมาก่อนนะ ปีนหลีกทางหน่อยเกิดเหตุฉุกเฉิน ในที่สุดฉันก็ทำได้ งานที่ทำทำให้ฉันหิวแล้ว เรามีอะไรกินบ้าง
แซมมี่ลืมอะไรหรือเปล่า แล้วคนไข้ของเธอล่ะ
โอ้จริงด้วย ต่อไปเป็นใครล่ะ
ฉันโทรเรียกรถพยาบาลอีกคันแล้ว เราจะพาเธอไปโรงพยาบาลนะ มาแล้วค่ะคุณหมอช่วยเราด้วย
แทบจะเสร็จแล้ว ขอเวลาแป๊บนึง
ฉันว่าเธอคงรอไม่ไหวนะคุณหมอแซม เธอดูเจ็บปวดมากเลย ระหว่างนี้เอารถมาจอดตรงนี้กันเถอะ ฉันว่าเราต้องใช้แบบฟอร์มอีกครั้ง มากรอกข้อมูลกันเถอะค่ะ
โอเค ไหนดูสิปวดท้องเหรอ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ไปกันเลย
เราต้องอัลตราซาวด์เธอก่อน มาทาเจลพิเศษนี้กันเถอะ
ทุกอย่างจะต้องโอเค ฉันรู้ว่าปัญหาคืออะไร ฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้แหละ
เหรอจ๊ะ ดีใจที่ได้ยินแบบนี้ เอาล่ะ พาสาวน้อยคนนี้ไปที่ห้องแล้วรักษาอาการปวดของเธอกัน ยานี้จะช่วยได้ แค่เม็ดเดียวก็บรรเทาอาการปวดได้ เร็วเข้าสาวน้อย อ้าปากกว้างๆนะ และทีนี้ก็ฉีดยา เรียบร้อยแล้ว
รอยยิ้มของผู้ป่วยทำให้รู้สึกว่าการเป็นหมอนั้นมีคุณค่ามาก และแถมยังได้เงินดีด้วย ขอบคุณนะคนไข้ที่รัก
และวันนี้โรงพยาบาลก็ได้เวลาปิดแล้วไปพักผ่อนกันเถอะ
ฉันง่วงนอนมากเลย
ใช่ วันนี้แซมคงเหนื่อยมาก แต่ในที่สุดเขาก็ได้เป็นคุณหมอที่ยอดเยี่ยม <laughs>
3 2 1ออกตัวได้ โอ้ เฮ้ดูไม่เห็นเหมือนอวกาศเลย สู้
ฮะ เธอฝันอะไรอีกแล้วหรอแซมมี่
ฉันลอยผ่านดวงดาวแล้วก็เห็นเอเลี่ยน ฉันคิดว่าฉันจะเป็นนักบินอวกาศล่ะ คราวนี้ฉันมั่นใจ
โอเค งั้นเราคงต้องสร้างเครื่องบินอวกาศจากกระดาษกันแล้วล่ะ <laughs>
ฉันรอไม่ไหวแล้ว ทุกคนกดติดตามช่องของเราและกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย